ใส่สระว่ายน้ำแทนกระโปรง เผาไส้กรอกบนตะแกรงย่าง ปกป้องตัวเองจากยุง และชาร์จโทรศัพท์ด้วยหมวก มาดูเคล็ดลับการจัดปิกนิกและมุกแกล้งกันสนุกเฮฮาในวิดีโอใหม่ของเราดีกว่า โอ๊ยฤดูร้อนน่าเบื่ออะไรอย่างเงี้ยฉันอยากจะไปปิกนิกกับเพื่อนๆจังเลย อ๋อทำไมจะไม่ได้ล่ะ ก็แค่ให้ทุกๆคนมารวมตัวกันให้ได้เท่านั้นเอง พอลลี่พอลลี่ เธออยู่บ้านแล้วเบื่อไหมอะไปปิกนิกกันดีกว่านะ เอาปะล่ะฮะว่าแล้วก็ไปเตรียมตัวกันเลยดีกว่า พอลลี่ก็ได้เตรียมกระเป๋าปิกนิกอย่างด่วนจี เร็วเข้าเร็วเข้า ไปสนุกสนานกันเถอะ แฮร์รี่ ซินดี้เอ้ย เลิกทำงานที่ออฟฟิศได้แล้วนะ แล้วไปปิกนิกกันดีกว่าเนาะเนาะ ภารกิจเสร็จสิ้น ลืมเรื่องงานไปให้หมดเถอะนะ แล้วเรามาผ่อนคลายกันดีกว่า ในที่สุดเพื่อนๆทุกๆคนก็มารวมตัวกันแล้ว ฟิลดูนั่นสิ ฟิลมาดูนี่เร็วเร็วๆ เฮ้ฟิลเอาฮอทดอกมาด้วยหรือเปล่าเนี่ยฮะ เอาไส้กรอกกับผักกาดพร้อมด้วยซอสมะเขือเทศออกมาจากขนมปังฮอทดอก ใส่ผักกาดสดกับลูกโป่งยาวๆ ที่ดูเหมือนไส้กรอกเข้าไปข้างในแทน แล้วก็ราดด้วยมัสตาร์ดด้านบน ฉันชอบฮอทดอกสุดๆเลยล่ะ ว้ายฮอทดอกระเบิดตุ้มคามือเลยแฮะ แล้วหน้าไปโดนอะไรมาล่ะนั่นฟิวเอ้ย รีบๆไปล้างเร็วเข้า แฮร์รี่ รับแซนด์วิชสักหน่อยไหม โทรศัพท์ดันแบตหมดในระหว่างปิกนิกงั้นเหรอ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรเลย คุณสามารถใช้หมวกที่มีแบตเตอรี่พลังงานแสงอาทิตย์ของเราชาร์จโทรศัพท์ได้นะ ติดเทปกาวสองหน้าบนหมวก แล้วติดแบตเตอรี่พลังงานแสงอาทิตย์เข้าไป เย็บสายของแบตเตอรี่ให้ติดกับปีกหมวก ติดตะขอที่ด้านหลัง แล้วก็ห้อยสายไว้บนตะขอ สวมหมวก แล้วก็ชาร์จโทรศัพท์ได้เลย ใครๆก็มารุมล้อมพอลลี่เพราะว่าเธอมีที่ชาร์จ ผู้ชายทุกๆคนก็ได้ตามเธอมาติดๆ พวกเขาไม่ยอมห่างเธอเลยแม้แต่วินาทีเดียว เป็นเพราะพอลลี่มีพลังงานเต็มเปี่ยม เรียบร้อย โทรศัพท์ของฉันแบตเต็มแล้วล่ะ โอ้ย ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย เราจะต้องละลายแน่ๆเลย ฉันต้องหาทางระบายความร้อนเดี๋ยวนี้เลย แฮร์รี่นึกอะไรออกแล้วล่ะ ใช้น้ำจากสายยางยังไงล่ะ จะต้องดีแน่ๆใช่ไหม นี่หยุดหยุดพอพอเลิกคิดไปได้เลย จะไปหาน้ำกับสายยางมาจากที่ไหนกันเล่า ฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้นนะ ฉันเตรียมเซอร์ไพรส์เย็นเจี๊ยบเอาไว้แล้วล่ะ ใส่กระป๋องน้ำอัดลมเอาไว้ในกล่องขนาดใหญ่ ใส่น้ำลงไป จากนั้นก็นำไปแช่แข็ง ฟิลก็ได้เอาภูเขาน้ำแข็งเล็กๆของเขามาปิกนิกด้วย และตอนนี้เขาก็สามารถทำให้น้ำอัดลมเย็นเจี๊ยบได้แล้วล่ะ เจ๋งดีนะฟิล ขอบใจนะ สำหรับเครื่องดื่มเย็นๆในวันที่อากาศร้อนอบอ้าวแบบนี้ แมลงวันก็อยากจะสนุกกับปิกนิกของพวกเราด้วยแฮะ แต่ฉันจะไม่แบ่งอาหารให้กับพวกมันหรอก พอลลี่ใส่ถุงน่องออกมาปิกนิกด้วย ไปให้พ้นฉันเลยนะอ่าฮะ ใช่แล้วล่ะ ขอบใจนะพอลลี่ อ๋อย่าถุงน่องไนล่อนกันแมลงวัน ไม่ให้มาตอมอาหารของพวกเราได้ดีเยี่ยมเลยนะเนี่ย เพียงแค่เอามาคลุมจานอาหารเท่านั้นเอง นั่นอะไรน่ะ ลูกกระดิ่งแบบใหม่อย่างนั้นหรือ นี่คือระบบป้องกันแมลงวันที่มีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม และมันก็ได้ผลดีด้วย เรามาเล่นกันไหมฟิล เล่นแบดมินตันดีไหมนะ หรือว่าจะเล่นบอลดีนะ เอ๊ะ แล้วแบบนี้ล่ะ กระโดดเชือกเนี่ยนะ โอ้ย แฮร์รี่นี่เรื่องเยอะจริงๆ อยากจะเล่นเกมสนุกสนานอย่างนั้นเหรอ ถือจานร่อนของฉันสิ จะต้องหนุกหนานมากแน่เลย ไม่ต้องมาสงสัยอะไรทั้งนั้นเลยนะ จับให้ได้นะแฮร์รี่ เริ่มจากผสมกาวลาเทกกับสีอะคริลิก แล้วนำไปใส่ในจานร่อน อีฮินี่อะไรน่ะ จานร่อนอันนี้โดนแดดเผาจนละลายเลยเหรอ แย่ชะมัด ซินดี้ ส่งโค้กให้ฉันหน่อยจีอือหือ ได้สิ ผิวของซินดี้ไหม้แดดได้ง่ายมากๆ วิธีนี้จะทำให้ผิวของซินดี้ได้รับการปกป้องจากแสงแดด ฉันไม่กลัวผิวไหม้อีกแล้วล่ะ ก็ไปเอาโค้กเองสิ ฉันจะไม่ยอมออกไปไหนจนกว่าจะถึงหน้าหนาวนู่น การเตรียมตะแกรงปิ้งย่างให้พร้อมเป็นภารกิจที่สำคัญมากๆ แต่แฮร์รี่ก็ทำไม่สำเร็จสักที ฉันควรจะพัดถ่านดีไหมนอ ไม่เอาดีกว่า แล้วถ้าใช้รองเท้าล่ะมันจะเป็นยังไง เอ้า ฉันเกือบจะย่างมันแล้วไหมล่ะ สงสัยจะต้องเติมถ่าน ฟิล โยนถ่านมาให้หน่อยสิ ว้าว ขอบใจนะเพื่อน แหม นายนี่ช่วยได้เยอะจริงๆ ซินดี้ อะ ฉันให้เธอ ตัวพอลลี่เองก็ชอบแฮร์รี่เหมือนกัน และเธอก็นึกมุกแกล้งเขาออกแล้ว เอาผ้าห่มไปติดที่กางเกงของซินดี้กัน เยี่ยมมากเยี่ยมมาก ฉันไปแล้วนะ บ๊ายบาย ซินดี้ ไปตีแบดกันเถอะนะ อุ๊ย อาหารติดไปกับซินดี้หมดเลย น่าอายขายขี้หน้าจัง ฮอนดอกของเราเสร็จเรียบร้อย เอามัสตาร์ดหน่อยไหม เอาซอสมะเขือเทศ บ้าไปแล้วเหรอ ฮอนดอกน่ะต้องกินกับมัสตาร์ดเท่านั้น ฉันบอกว่าซอสมะเขือเทศก็ซอสมะเขือเทศเซ เรื่องนี้เป็นที่ถกเถียงกันมานานหลายศตวรรษแล้ว ต้องดวลเท่านั้นที่จะหยุดการโต้เถียงนี้ได้ ป้องกันตัวเอง แล้วเตรียมอาวุธให้พร้อม ระบายกระบอกปืนฉีดน้ำด้วยสีอะคริลิก เทซอสมะเขือเทศลงไป แล้วก็ปิดปืนฉีดน้ำ เทมัสตาร์ดใส่ปืนอีกอันหนึ่ง ติดสติกเกอร์ที่มีฉลาก ปืนของข้ามีกระสุนเป็นมัสตาร์ด ส่วนซอสมะเขือเทศของข้าก็แดงเหมือนเลือดนายเปี๊ยบ นี่คือการต่อสู้เพื่อเกียรติยศของฮอนดอก เอ้ย การดวลครั้งนี้ช่างเหนื่อยสิละเกิน อุ๊ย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 ฮอนดอก ฮอนดอกจะต้องใส่มายองเนสถึงจะอร่อยที่สุด ใครบอกกันล่ะ เราก็ได้กินไส้กรอกย่างเป็นอาหารกลางวัน แฮร์รี่ เมื่อไหร่อาหารจะมาล่ะ ปิกนิกที่ไม่มีอาหารนี่มันแย่สุดๆเลยนะ นี่ไง อาหารเสร็จเรียบร้อย มาดูกันดีกว่าเนาะ โอ้ไม่นะไม่ไส้กรอกของเรากลายเป็นถ่านไปซะแล้วเราช่วยมันไว้ไม่ได้อ่ะ bye bye อาหารกลางวันที่แสนอร่อยของข้าฉันจะแก้ไขสถานการณ์นี้เองเพื่อนๆใจเย็นๆ เอานี่พิซซ่าดีกว่าไส้กรอกไม่ไหม้ตั้งเยอะเลย ป้าฟิลเราไปกันเถอะเรามีพิซซ่าแต่ว่าไม่มีจานจะทำยังไงดีล่ะทีเนี้ยงั้นเอามีดของฉันออกมาดีกว่าซินดี้หั่นพิซซ่าไปพร้อมกับกล่อง และนี่คือจานของเราแต่ฟิลดันไม่เข้าใจและกินกระดาษแข็งเข้าไปพร้อมกับพิซซ่า การได้อยู่นอกบ้านนี้มันดีจริงๆเลยเนาะแต่ก็มียุงเยอะแยะซะด้วยสิโอ้ยยุงกัดปากของฉันน่ะ ยุงมันกัดเจ็บจังเลยเนาะว่าไหมแต่เราก็รู้เคล็ดลับที่ได้ผลนะทายาสีฟันตรงรอยที่ถูกยุงกัดยังไงล่ะมามาลองกันเลยดีกว่า โอ้ได้ผลจริงๆด้วยแฮะ ฉันรู้สึกดีขึ้นมาแล้วล่ะ แต่ฟิลไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเขาก็ได้ทายาสีฟันไปทั่วตัวเลย แล้วไงล่ะเคล็ดลับใช้ได้ผลก็เพียงพอแล้วไม่ใช่หรือไงฮะ การเล่นเกมกลางแจ้งนั้นคาดเดาไม่ได้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นลูกบอลเข้าไปในป่าแล้วเดี๋ยวฉันไปเก็บมานะ ว้ายกระโปรงฉันทำยังไงดีล่ะทีเนี้ย ขอยืมสระน้ำหน่อยนะฟิล เอาสระน้ำเป่าลมที่ขาดแล้วมา วางถาดขนาดใหญ่บนหลุมแล้วใช้ปากกา marker วาดตามขอบ ตัดให้เป็นหลุม พอลลี่ก็ได้เปลี่ยนสระน้ำให้เป็นกระโปรงกิ๊บเก๋ซะเลยนี่ที่นี่ฉันจะดื่มเครื่องดื่มจากกระโปรงนี้ก็ยังย่อมได้ อู้แหม่เป็นไอเดียที่ล้ำเลิศจริงๆ พอลลี่ช่วยเอาอะไรมาให้ดื่มหน่อยได้ไหมร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย ฉันก็ได้เตรียมการแกล้งให้เธอเปียกเรียบร้อยถุงมือที่มีน้ำคู่นี้จะทำให้เธอรู้สึกเย็นสบาย เอานี่ไงเครื่องดื่มของเธอโว้ยทำไมมันเปียกอย่างนี้ล่ะนี่ฉันนั่งอยู่ที่บ่อน้ำอย่างนั้นหรือน่าอายจังอ๋อฮะรู้แล้วมันเป็นฝีมือของยายซินดี้นี่เอง คุณชอบเคล็ดลับและมุกแกล้งเพื่อนในระหว่างปิกนิกของเราไหมเขียนคอมเมนต์ที่ด้านล่างบอกให้เรารู้หน่อยนะว่าคุณจะใช้เคล็ดลับไหนหรือว่ามุกไหนกันเหรอใช้สระว่ายน้ำแทนกระโปรงทะเลาะกันเรื่องมัสตาร์ดกับซอสมะเขือเทศหรือว่าเอายาสีฟันมาทาทั่วๆตัวละจ๊ะอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ Subscribe ช่องของเราและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคุณจะไม่พลาดเคล็ดลับและมุกแกล้งเพื่อนในระหว่างปิกนิกจากช่อง Troom Troom ยังไงล่ะ